คุบปั๊บ นี่เห็นไหม อยู่ในนี่แหละพี่น้องนี่ คุบนี่ ได้ตัวครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ตัวมันใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> เต็มเต็ม ใหญ่ครับตัวนี้ ผมเห็นหลังมันแล้ว อันเนี้ยแสดงว่ากบเข้าคู่ มันจะมี ตัวเมียมันอยู่ข้างล่างใหญ่กว่านะคอยดู ปุ๊บนี่เห็นไหมได้สองตัว เนี่ยกบเข้าคู่กัน ตัวผู้มันจะตัวเล็ก เห็นไหมครับเห็นไหมครับอืมเอาตัวน้อยปล่อยไปเลยปล่อยมันไปสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งวันนี้เอกไดวิ่งจะพาพี่น้องไปจับอึ่งกันนะครับวันนี้ฝนตกแรงพี่น้องฝนตกแรงมากเลยแล้วผมจะเอาลำโพงตัวนี้ไปด้วยดูลำโพงตัวนี้ผมใส่เสียงอึ่งไว้ฟังเสียงนะ
S D card enabled.
<laughs> ผมจะเอาลำโพงนี่แหละไปล่ออึ่งพี่น้องถ้ามันไม่ร้องนะแต่ว่าวันนี้ผมคาดว่ามันน่าจะร้องทั่วไปเพราะว่าฝนตกแรงตั้งแต่บ่ายสามตอนนี้สองทุ่มแล้วจะสองทุ่มแล้วถ้ามันไม่ร้องผมจะเอานี่เปิดคอยดูผมว่าต้องมีคนหลงกลเชื่อผมว่า เขาได้ยินเสียงอึ่งร้องเขาต้องมาตามเสียง <laughs> สายป่วนสายป่วน <laughs> ไปจับอึ่งวันนี้มีฮาไปติดตามรับชมกันนะพี่น้องไป จัดไปเลย ไปเลย ลุย กบทั้งอึ่งเด้อพี่น้องเฮ้ยงู งูเหรอ นี่นะครับเสียงอึ่งครับ ทั้งอึ่งอ่างทั้งอึ่งกระโดนครับ ลองไปดูครับว่ามันจะมี เห็นตัวมันหรือเปล่า หนองน้ำมันน่าจะลึกหน่อยนะ ดูจะฟูเขา จะที่เจ้าทาง ห้องอยู่ห้องไหนวะ โอ้นั่นไง เห็นไหมพี่น้อง เฮ้ยมันต้องมีสวิงว่ะ จริง นี่หนึ่งตัวนี่อึ่งกระโดนอึ่งกระโดน พี่น้อง อึ่งปักกวด นี่มันร้องโอกโอกโอกนะ นี่นะครับ โอ้เสียงร้องอยู่ทางนู้นเยอะแยะมากมายไป ลุยกัน ในนี้มันมีแต่เสียงอึ่งอ่าง ยาวๆไปเลย กบครับพี่น้องกบ มุบแล้วมุบแล้ว นี่อึ่งนี่อึ่ง นี่กบนี่กบเห็นไหม เห็นไหมครับ คุบปั๊บ นี่เห็นไหม ตากบกับตาอึ่งมันคือกัน อึ่งย่าง อึ่งย่างนี่ก็แซ่บ อืม อืม ใส่ลงไป ลองโอกโอกโอกขึ้นไหนวะ
ไปแล้ว ไปแล้ว มานี่เห็นโลกคันวิบากเขาจะไปได้เอาวิบากไอ้คนกุ๊ก
<laughs>
ลง
ได้ไหม
ได้ได้ได้อยู่ยางเอายาง
อึ่งย่าง อึ่งกระอกอึ่งโกมันไม่ค่อยร้องเนาะ
ยางเอาครบเอาอะไรเอาหมดเลยครับเขียดเขียดผมเอาหมดเลย
<laughs> เออ
ไปแล้วเนี่ยมีแล้วเนี่ย สายวิ่งอยู่เนี่ย เออไปแล้ว
ผมลองโอกโอกโอกมันเป็นซ่านี่เนี่ยตรงนี้นะ
ครับ
อึ่งมันร้องอยู่ซ่านี่ป่ะ
ไม่มีสวิงมันเอามันไม่ได้หรอก
เออ
ยางเอาไม่ได้ครบเอาไม่
อยู่ซ่าเนี่ยใช่ไหมมันร้องนะ
ครับตามสาตามคลองเลย
มีหอดปลาไหล เปลี่ยนขึ้น นี่ เห็นบ่เห็นบ่ เซฟ จับเปลี่ยนนี่บ่แม่นง่ายๆเด้ <laughs> โอ้คือดิ้นคักแท้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้ว <laughs> มุ่นดีคักว่ะ โอ้ถูกไหม กบแล้ว ขึ้นมา ทำแล้ว เวลาส่องเห็นตามันแล้วก็ส่อง จ้องไว้ครับอย่าเอาไฟออก จับจ้องไว้ กับลูกตามันนั่นแหละ มุบแล้วมุบแล้ว อ่า พอมันมุบไปเนี่ยเราจะรู้ว่ามันมุบ มันจะดิ้นงุบงุบงุบแล้วก็ จับอรรถแบบนี้นะครับ แจ๋วกบ เจอแล้วพี่น้อง เอิบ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  มุบแล้ว จำไว้เลยว่ามันมุบลงตรงนั้น ไปส่องดู น้ำใสมันจะเห็นหลังมันเลย ถ้าน้ำไม่ลึกนะ นี่ อยู่ในนี่แหละพี่น้องนี่ ปุ๊บนี่ ได้ตัวครับพี่น้อง เฮ้ย ผมใกล้เลยพี่น้อง <laughs> เต็มเต็ม ใหญ่ครับตัวนี้ สุดยอด ใส่กระสอบไปเลยครับไม่ต้องหักขา หมันอีกแล้ว กบใหญ่ ไอ้ นี่ เขาเรียกว่ากบหลายของแท้ เสียงสนั่นทุ่งแบบนี้ ของแท้เลยเนี่ย ดูนะเต็มคันนา กบไล่ไปไล่เงาเห็นไหม ไปนำเงากบ ต้องไปตาหูตึงเต็มทางนาบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย พิษได้เอาบ้าน ไล่ไปไล่เงา พูดนะ พูดนะป๊อดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง ป๊อดโธ่หน้าให้นี้ เป็นสาวกบนะ หุ่นนะหุ่นนี้กุ๊ด น้ำไม่น้ำเงา ไล่คัก นี่นี่ ทุบอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปงมกันดูนะครับ ว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่า ตอนนี้ผมเห็นมัน มุบลงตรงนี้นะ จำไว้ก่อน คอยเบิ้งคอยเบิ้ง ผมเห็นหลังมันแล้ว อันเนี้ยแสดงว่ากบเข้าคู่ มันจะมี ตัวเมียมันอยู่ข้างล่างใหญ่กว่านะคอยดู ปุ๊บนี่เห็นไหมได้สองตัว เนี่ยกบเข้าคู่กัน ตัวผู้มันจะตัวเล็ก ตัวเมียมันจะตัวใหญ่หน่อย นี่ตัวน้อยแท้เนี่ย จับทีเดียวได้สองตัวครับ อ่ามันมันละ สองแต้มแล้วครับนานี้ มันโดดไปนี่แหละเดี๋ยวตามมันไปดู ที่อาจจะเห็นมัน โดดข้ามคันนาไปทางนี้ ดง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  โอ้ยนี่ไงพี่น้อง นี่เจอจริงๆด้วยครับ แต่ว่าเจอแต่ตัวเมียมัน ได้ตัวเมียครับพี่น้อง สามตัว ฝั่งทางนี้กบร้องไม่เยอะนะ มันไปร้องเยอะอยู่ฝั่งทางที่มีน้ำเยอะๆนู่น อึ่งไม่ได้แล้วครับวันนี้มาจับกบดีกว่า ไป ลุยไปด้วยกัน ผมจะส่องตามคันนา ที่ผมคิดว่ามันจะได้ตัวง่าย ฝั่งทางนู้นอ่ะเยอะจริงๆ แต่ว่าน้ำมันเยอะไง มันเอายาก ผมมาส่องนี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว พอเจอตามันปุ๊บเนี่ยเราจ้องไว้เลยน้อง มันมุบลงแล้วเราก็ ค่อยๆเดินไปดู มันอาจจะเห็นตัวมัน โอ้ตรงนี้น้ำมันลึกว่ะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ โอ้น้ำลึกว่ะพี่น้อง เฮ้ยจับได้เฉยว่ะ เฮ้ย แต่อีกตัวนึงหายว่ะ เฮ้ย คุบไปโดนเฉยเลยหมานอีหลี โอ้ จัดไป มุบละมุบละ โอ้ ตอนนี้ โอกาสได้ตัวสูงครับถ้ามันอยู่แบบนี้นะ นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับอืมเอาตัวน้อยปล่อยไปเลยปล่อยมันไป โดดไปนู่นแล้วเอาตัวใหญ่ ตัวเมีย ตัวผู้มันตัวน้อย อืม
ดี ผลงานของเราใส่กระสอบไว้นี่ มีทั้งกบทั้งอึ่งสมกันอยู่นี่เดี๋ยวชั่งดูว่ามันจะกิโล โถ โอ้ได้สองโล สองโลสี่ขีด พอได้กับข้าวในช่วงโควิดพี่น้อง นี่นะครับผลงานเมื่อคืน <laughs> มีทั้งอึ่งทั้งกบทั้งปลาไหล เห็นป่ะอึ่ง กบมันจะตายแล้วเนี่ยนะ
โอเคก็พอได้กับข้าว ในช่วง โควิด เอาไว้กินได้หลายวัน ไม่ต้องไปออกไป หาซื้อทุกวันนี้ผมไม่ออกไปไหนนะ ก็หากับคงกับข้าวตามป่าตาม ทุ่งนงทุ่งนาอะไรไปกินไปก่อนช่วงนี้ ไปยิงปลาก็
ช่วงนี้ก็ไปยิงคนเดียว หายิงปลาบนบกยิงอะไรไป ไม่ได้รับแขกนะครับ ช่วงนี้มีหลายๆคนที่บอกเม้นมาบอกว่าอยากมายิงปลาด้วยอะไรเงี้ย ก็หายโควิดก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยเจอกัน ส่วนส่วนคลิปวิดีโอที่ลงไปใหม่ อันนั้นก็ถ่ายมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนู่นนะครับ กว่าจะได้ตัดก็มันหลายคลิปเนาะอยู่ในคอมผมนะก็ทยอยตัดไปเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็เก็บตัวอยู่บ้านครับ หาอยู่หากินกันไปพี่น้อง มาเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันเลย ไป
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับปึ๊บ นี่ก็จะเป็นพริก หอมแดงกระเทียมตำเสร็จเรียบร้อย ใส่ลงไป ต้มให้มันเปื่อยแล้วก็เอาไปตำ ปิดฝาไว้ โอเค น้ำเหลือน้อยแล้ว กบก็เปื่อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็เอากบมาตำ หยดน้ำปลาร้าแซ่บไหม เรียบร้อยครับแจ่วกบแจ่วหม้อ ตามแบบฉบับของเอกไดวิ่งนะครับ สุดยอด เรียบร้อย ป่นกบ กับยอดกฐินครับพี่น้อง มาวันนี้กินข้าวกัน ตวดโลด มาเด้อ เหมาะเข้ากันครับ ป่นกบป่นกบ